สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาสายมะลิทุกท่านนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าสวัสดีสายข้าวไวแสงนะครับ ทุกท่าน วันนี้ก็มาอัปเดตข้าวแปลงของแม่ผม มาดูลักษณะข้าวเข้าเดือนสิงหากันนะครับ เห็นสภาพลักษณะข้าวไหมครับ อันนี้คือข้าวมะลิที่เข้าเดือนสิงหานะครับ เห็นไหมครับว่าสภาพข้าวเนี่ย ใบมันจะเริ่มฟูนะครับ เห็นไหมครับว่าใบตั้งตรงร่มหมงร่มไม้ปุ๊บใบก็จะตรงนะครับ และใบก็จะไม่เฟื้อนะครับ หนึ่ง ใบตรงนะครับ นี่นะครับร่มไม้ตอนแรกใบมันเฟื้องามมากเห็นไหมครับ แต่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ย เราไม่ได้ตัดใบนะครับ แต่ข้าวก็จะเริ่มใบตั้งตรงได้ปกติ การใส่ปุ๋ยนะครับ ผมจะบอกเทคนิคการใส่ปุ๋ย สำหรับต้นข้าวในเดือนสิงหานะครับ ว่าเราดูลักษณะต้นข้าวยังไง ถ้าข้าวใครที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ เฉพาะในที่ตรงนี้นะ ในที่ลุ่มไม้ตรงนี้นะครับ หรือว่าอีที่อยู่ใต้ต้นไม้แบบนั้นนะครับ หรือว่าข้าวลักษณะใครเป็นแบบนี้นะครับ เราจะไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ คือตราบใดที่ข้าวคุณมีลักษณะใบตรงใบตั้งแบบนี้เราจะไม่ใส่นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยนะครับ คุณจะเห็นต่างระดับเลยเนาะนี่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะต่างระดับเลย ถ้าข้าวที่อยู่ใต้ร่มไม้ตลอดแนวนะครับ สมมุติว่า วันนี้ผมซื้อปุ๋ยมาแล้วนะครับ ผมก็จะหว่านปุ๋ยไปอย่างนี้เลยครับหว่านยาวไปอย่างนี้นะครับ ยาวไปอย่างนี้ และอีตรงไหนที่เป็นเงาต้นไม้เนี่ยเราจะไม่ใส่เลยนะครับ คุณฟังผมดีๆนะ ตรงไหนที่เป็นเงาต้นไม้เราจะไม่ใส่ปุ๋ยเลย เพราะว่าข้าวมันจะงามในเงาต้นไม้อยู่แล้วนะครับ ลักษณะข้าวที่เราจะไม่ใส่ปุ๋ยไม่แตะปุ๋ยก็คือข้าวแบบนี้นะครับ เนี่ยใบมีแบบนี้นะครับ เนี่ยใบโค้งงวยแบบนี้แล้วเห็นไหมครับว่า ขนาดเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยปั๊บเนี่ยลักษณะหนอนก็จะมาเริ่มม้วนใบ แต่มันกินไม่หมดหรอกครับ ข้าวมะลิใบมันเยอะครับ กินไม่หมดนะครับ เนี่ยให้มันกินอยากกินก็ให้มันกินไปนะครับ เราไม่ฉีดยานะครับ เราก็จะปล่อยไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ลักษณะต้นเนี่ย ถ้าข้าวต้นเขียวนะครับ ถ้าข้าวใครต้นเขียวนะครับ เนี่ยข้าวต้นเขียวคุณฟังดีๆนะครับ ข้าวต้นเขียวใบเขียวเราจะไม่แตะปุ๋ย วิธีการสังเกตเดือนสิงหาเราจะใส่ปุ๋ยหรือว่าไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ ในเดือนสิงหาเนี่ย ฟังดีๆภายในเดือนสิงหาเป็นปุ๋ยรอบแรกของข้าวไวแสงหรือข้าวมะลินะครับหนึ่งต้นข้าวเขียวนะครับ กาบแบนต้นข้าวเขียวใบเขียวใบโค้งงวย เราจะไม่ใส่ปุ๋ยเลยสักเม็ดเดียวนะครับ และเราก็จะไม่ฉีดอะไรด้วยนะครับ ยกเว้นจะมีการระบาดของเพลี้ยระบาดของหนอน เราถึงจะฉีด ถ้าไม่มีการระบาดเยอะแยะเราไม่ต้องฉีดครับปล่อยรอไปเหมือนเดิมนะครับ รอไปเรื่อยๆ นะครับ เนี่ย สังเกตนะครับเนี่ยสภาพข้าวถ้าต้นเขียวใบเขียวแบบนี้เราจะไม่แตะปุ๋ยเลยนะครับ สักเม็ดเดียวถึงข้าวมันจะหนาแน่นดูลักษณะต้นแล้ว อะไรเขาเรียกอะไรต้นเล็กไม่ค่อย ดีมันจะได้น้ำหนักเดี๋ยวมันมาเองนะครับ ไม่ต้องตกใจป่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงจุดนี้ นะครับ จุดที่ เราอยากจะให้ทุกท่านใส่ปุ๋ยนะครับถ้าเป็นร่มไม้อย่างนี้ไม่ต้องใส่นะครับนี่งามๆอยู่ริมต้นไม้นี่ไม่ต้องใส่เลยนะครับเนี่ยนะไอ้ใบเฟื่องๆงอๆอย่างนั้น ไม่ต้องไปแตะปุ๋ยเลยนะครับห้ามแตะเลยนะครับบอกไว้ก่อนห้ามแตะเด็ดขาดตรงไหนที่เป็นร่มไม้นี่ห้ามแตะเลยนะครับข้าวไวแสงนี่มันจะกลายเป็นไวปุ๋ยนะครับถ้าคุณไปแตะ นะครับ นี่นะครับร่มไม้อย่างนี้นี่ห้ามแตะนะครับเนี่ยไอ้ใบเฟื่อๆฟูๆไปนี่ห้ามแตะนะครับแต่เราจะมาแตะในลักษณะแบบนี้นะครับนี่นะครับตรงนี้ก็เฟื้อเห็นไหมครับนี่ก็เฟื้อนะครับอย่างนี้เขียวๆอย่างนี้ห้ามใส่นะ ใส่นี่เจ๊งนะครับเจ๊งเลยไปเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับนี่ ข้าวที่เราควรจะใส่ปุ๋ยมันต้องออกจากแดดแล้วก็มีลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ นะครับ คุณจะเห็นความต่างจากเมื่อกี้เนาะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ หนึ่ง กาบต้นต้องเหลืองนะครับนี่กาบต้นข้าวต้องเหลืองแบนนะครับเห็นไหมครับกาบข้าวต้องเหลืองแบนนะครับนี่ นะครับเหลืองแบนใบตั้งนะครับแล้วข้าวก็จะดูลักษณะ ใบตรงใบแก่งนะครับลูบไปต้องไม่มีอาการโค้งงวยเราลูบไปเนี่ยเราจะรู้เลยว่าข้าวเราเนี่ยมีใบเหลืองกาบต้นเหลืองนะครับ นั่นแหละแบบนี้แหละเราที่เราอยากให้ท่านใส่ปุ๋ยคือลักษณะข้าวแบบนี้ เดี๋ยวของแม่ผมก็น่าจะใส่อยู่ประมาณวันที่15ครับ ประมาณ15สิงหาครับประมาณนั้นน่าจะไม่เกิน15จะใส่ปุ๋ยครับของแม่ผมเนี่ยนะครับ แปลงนี้25ไร่ใช่ไหมครับ25ไร่เราก็จะใส่ปุ๋ย5ลูกนะครับหมดเนี่ยครับนาหมดเนี่ยหมดนี่เลยนะครับหมดเนี่ยเลยผมจะใส่ปุ๋ยแค่5ลูกนะครับ เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยนะครับเดินใส่ให้หมดเลยครับเนี่ย ยกเว้นร่มไม้นะครับร่มไม้เราจะไม่ใส่นะเห็นไหม คุณจะเห็นความต่างของสีเขียวเลยเห็นไหม เห็นไหมครับคุณจะเห็นความต่างนี่คือข้าวไวแสงนะครับ ข้าวที่คุณเห็นเขียวๆอยู่ร่มไม้แบบนั้นเราจะไม่ใส่ปุ๋ยเลยเราจะมาใส่ปุ๋ยระยะตรงนี้ครับนี่ อันนู้นตรงนั้นเขียวใช่ไหมเราจะมาใส่ปุ๋ยตรงนี้เลยครับแค่ริมริมนี้ ริมริมที่ออกจากแดดนะครับเทคนิคง่ายๆนี่นะครับลักษณะข้าวที่อยากจะให้ใส่ปุ๋ยนะครับเป็นแบบนี้นะครับนี่ หนึ่ง ต้นเหลืองนะครับนี่ต้นเหลืองนะครับต้นเหลืองแจ้แกนนะครับนี่ต้นเหลืองแจ้แกนกาบใบแบนต้นเหลืองตั้งตรงใบเล็กใบสั้นนี่แบบนี้ นี่นะครับปุ๋ยรอบแรกเนี่ยถ้าใครเป็นอย่างเงี้ยวันที่1ใส่ได้เลยนะครับเนี่ยปุ๋ยวันที่1ใส่ได้เลยข้าวใครที่อย่างนี้นะครับสภาพอย่างนี้นะเนี่ยซีดหมดแล้วนะครับซีดยันใบซีดยันต้น สภาพคิดง่ายๆเหลืองนะครับเหลืองซีดแจ้แคะแกนเหลืองทั้งต้นเหลืองทั้งใบนี่เลยนี่เลยแทบจะโปร่งแสงแล้วเห็นไหมครับนี่นะครับ ข้าวแทบจะโปร่งแสงแบบนี้แล้วนะครับนี่แบบนี้นะครับ ถ้าข้าวใครเหลืองต้นแบนโปร่งแสงแล้วใบตั้งเล็กเรียวอย่างเงี้ยใส่เลยครับใส่ เนี่ยข้าวอย่างเงี้ย นี่เลยนะครับ ชัดเจนนะครับ ทุกท่านชัดเจนไหม เอาผมถามก่อนเนี่ย เข้าวันที่1 สิงหาปุ๊บข้าวใครเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ ออก ต้นเล็กต้นแจ้เหลืองใบตั้งตรงออกโป่งสีแล้วนะครับเรียกข้าวโป่งสีแล้ว ข้าวจะ ออกสีจะขาวทั้งใบทั้งต้นแล้วนะครับเหมือนเป็นไวรัสเชื้อราแล้วอย่างเงี้ยนั่นแหละครับใส่ปุ๋ยครับ เมื่อเราใส่ปุ๋ยไปเสร็จปุ๊บ ฟังต่อนะครับเมื่อเราใส่ปุ๋ยวันที่1 สิงหาเสร็จปุ๊บ เราก็จะฉีดยาตามทันทีนะครับยาที่เราแนะนำให้ฉีดนะครับก็เป็นเชื้อรานะครับเพี้ย หนอนกอนะครับเชื้อราเพี้ยหนอนกอครบนะครับหนอนเชื้อรา1ตัวเพี้ย1ตัวหนอนกอ1ตัวนะครับ แล้วตัวสุดท้ายก็เป็นพวกกรดอะมิโนนะครับหรือปุ๋ยเกล็ดนะครับนั่นแหะสภาพแบบนั้นนะครับน่าใส่ที่สุดนะครับนั่นน่ะ เห็นไหมครับไอ้ที่เหลืองๆนะครับเห็นไหมครับนั่นน่ะ ไอ้ที่ออกไปข้างนอกกลางแดดเหลืองๆอย่างนั้นนะใส่ได้เลยครับนั่นน่ะหรือว่าไอ้ที่เหลืองๆแจ้ๆอย่างนั้นนะใส่ได้เลยครับ ส่วนไอ้ที่งามๆอย่างนี้ของใครงามแบบนี้ไม่ต้องใส่ครับไม่ต้องใส่ ถ้า เป็นกระจุกกระจุกกระจุกหรือเป็นจุดๆเป็นร่มไม้กระจุกกระจุกไอ้ตรงที่มันงามๆกระจุกก็ไม่ต้องไปใส่ไปใส่ปุ๋ยไอ้ตรงแจ้ๆรอบไปนู่นใส่เดินใส่ให้รอบไอ้ตรงงามๆไม่ต้องใส่เลยเดี๋ยวมันได้กินเองนะครับคุณจะเชื่อผมป่าไม่รู้นะเดี๋ยวมันได้กินเองนะครับ นี่ลักษณะข้าวเห็นไหมครับถ้าข้าวแบบนี้ อย่าไปใส่ปุ๋ยนะครับเนี่ยข้าวอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยคุณดูลักษณะต้นนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ใบเขียวโค้งงวยนะครับนี่ใบเขียวนี่นะครับคลอโรฟิลใบเขียวแบบนี้ นะครับคลอโรฟิลใบเขียวแบบนี้ ต้น เหลืองนะครับต้นไม่เหลืองต้นเขียวใบสมบูรณ์ต้นสมบูรณ์แบบนี้ห้ามใส่ข้าวแบบนี้ห้ามใส่ปุ๋ยนะครับถ้าใส่ไปปุ๊บ เชื้อรามาหนอนมา ทุกอย่างมาแน่นอนนะครับ เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยอย่าไปใส่นะครับอย่าไปใส่ปุ๋ยเด็ดขาดเนี่ยนะครับเนี่ยสมบูรณ์จัดนะครับเนี่ยแบบเนี้ยสมบูรณ์จัดเลยนะครับเนี่ยอย่าไปใส่ปุ๋ยนะครับแบบเนี้ย ไม่งั้นคุณจะเจอปัญหาหนอนกอเชื้อราโรคต่างๆนะครับ หลังจากเรา ใส่ปุ๋ยเสร็จปั๊บเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับระยะที่มันจะมาแน่นอนก็คือหนอนกอครับ เราใส่ปุ๋ยแล้วอย่าลืมคาแท็บหนอนกอก็ไปดูสินค้าใน ตะกร้า TikTok เอานะครับผมปักหมุดไว้แล้วแหละคุณก็ไปหาเอาในร้านโชว์ผมอะในเดทโชว์นะครับนั่นแหละคุณก็ไปหาเอานะครับอันนี้คือสภาพ ข้าวที่เราจะใส่ปุ๋ยเดือนกันยา อ๋อไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยสภาพข้าวที่เราจะใส่ปุ๋ยคือเดือนสิงหาแน่นอนนะครับสภาพอย่างเงี้ยนะครับเราต้องใส่นะครับแล้วเราก็จะฉีดยาฉีดฮอร์โมนแน่นอนนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็คงได้ความรู้ในการดูต้นข้าว อย่าทำข้าวไวแสงให้เป็นข้าวไวปุ๋ย นะครับดูลักษณะข้าวให้เป็นเนี่ยนะครับลมพัดใบเฟื้อๆเขียวๆเนี่ยเราจะไม่แตะปุ๋ยเลยสักเม็ดเดียวนะครับแล้วปุ๋ยที่เราใส่ก็อย่างที่บอกนะครับ15 5 20เป็นปุ๋ยสูตรอย่างเดียวนะครับปุ๋ยสูตรอย่างเดียวนะ คือสูตรใดก็ได้เป็นปุ๋ยสูตรจะผสมยังไงก็ได้ให้ผสมเป็นสูตรนะครับอย่ามียูเรียนะครับเพราะว่าข้าวไวแสงจะกลายเป็นไวปุ๋ยนะครับ แล้วเมื่อมันไวปุ๋ยเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะกลายเป็นโรคต่างๆนะครับ ก็ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะข้าวที่เราปล่อยจนมันแจ้กันขนาดนี้นะครับ เราถึงจะใส่ปุ๋ยเราจะไม่รีบใส่นะครับเพราะว่าการใส่ปุ๋ยเร็วใส่ปุ๋ยไวยิ่งทำให้ ข้าวเนี่ยมันเป็นโรคนะครับฉะนั้นเราต้องให้ต้นแข็งใบแข็งเต็มที่แล้วเราถึงจะใส่นะครับ และอย่างสุดท้ายที่จะฝากไว้นะครับว่า ข้าวมะลิทำง่ายนะครับแต่เราไปไวกับมันเองนะครับไปบอกว่ามันทำยากนะครับ แล้วก็ คำถามยอดฮิตตอนนี้ก็บอกว่าแล้งมากไม่มีน้ำใส่ปุ๋ยไม่ได้ก็ต้องรอครับ คนที่ไม่มีน้ำนะครับ คนที่มีทุกอย่างพร้อมแต่มันไม่มีน้ำเนี่ยข้าวมันก็จะออกแดงเกือบตายผมก็แดงตายเหมือนกันนะครับอย่าไปดูแปลงที่ผมมีน้ำสินะครับ อย่ามาดูแปลงแม่ผมแปลงแม่ผมมันเป็นที่ลุ่มนะครับที่ลุ่มก็คือปลูกแล้วเนี่ยเราปลูกไวฝนมาปุ๊บเราสามารถขังน้ำได้นะครับ ขังน้ำแปลงของแม่ผมแปลงนี้25 ไร่มันสามารถขังน้ำได้ 2-3 เดือนเลยนะครับเหมือนบ่อเลยดินมันน้ำมันไม่ไปไหนครับ ต้องพูดอย่างนี้ เหมือนแปลงอื่นๆอ่ะที่มีน้ำก็คือเราจะไม่พูดถึงไงเราต้องไปพูดถึงไอ้แปลงที่เราไม่มีน้ำผมก็รอเหมือนกันบางทีผมก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยรอบแรกหรอกเพราะมันไม่มีน้ำครับยาฆ่าหญ้าก็ไม่ได้ฉีดอ่ะ รอไป ฉีดใส่ทีเดียวเมื่อฝนตกเลยอ่ะเหมือนที่ผมบอกอะว่านั่นน่ะอย่างแปลงนู้นนะผมไม่มีน้ำแปลงอีกฝั่งหนึ่งของผมอ่ะนั่นน่ะแล้งแดงหมดแล้วใต้ร่มไม้จะตายห่าหมดแล้ว ก็ต้องตามสภาพนะครับสิ่งแวดล้อมได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ ก็ดูแลตามรอฝนรออะไรมานะครับว่ากันไปนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับสภาพที่ ระวังให้ดีนะครับนี่เห็นไหมครับว่าดำๆเป็นก้อนๆนะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ใส่ปุ๋ยแล้วก็อย่าลืมหนอนกอนะครับแล้วก็คุมไข่ นะครับให้เรียบร้อยด้วยนะครับเพราะมันมาแน่นะครับไอที่งามๆใบเฟื่อยๆอย่างเงี้ยมาแน่นะครับ แล้วเดี๋ยวยอดคุณก็จะเริ่มแดงนะครับยอดแดงปุ๊บมันก็จะเริ่มเหี่ยวตายคราวนี้ หนอนกอลงแล้วครับ ไปก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ